ออกแล้วผลตรวจ DNA ยืนยันคือน้องนุ่นสงสารถูกทำร้ายที่ศีรษะอย่างเดียว วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 อัปเดตคดีน้องนุ่นนางสาวชลดามุทุวงศ์สาวสวยที่ถูกทอยสิริชัยรักทองสามีลงมือทำร้ายจนเสียชีวิตก่อนนำร่างไปเผาอำพรางในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีล่าสุดพลตำรวจตรีสุพิชัยลิ่มศิววงศ์ผบก.สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจระบุว่าจากการตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลจากโครงกระดูกที่พบถูกเผาในพื้นที่ปราจีนบุรีโดยการตรวจสอบ DNA เปรียบเทียบกับมารดาของผู้เสียชีวิต พบว่าผลการตรวจเทียบเคียงยืนยันความสัมพันธ์ทางโครงสร้างพันธุกรรมหรือ DNA มีความเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจนสามารถยืนยันความเป็นแม่ลูกกันได้จึงสรุปได้ว่าโครงกระดูกที่มีการพบจากในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนั้นเป็นนางสาวชลดามุทุวงศ์หรือนุ่นอายุ 27 ปีจริง ผลตรวจ DNA ยืนยันเป็นน้องนุ่น สาเหตุการเสียชีวิตน้องนุ่นจากการตรวจสอบโครงกระดูกทั้งหมดแล้วแพทย์สามารถตรวจสอบร่องรอยของการแตกร้าวของกะโหลกศีรษะบริเวณช่วงโหนกแก้มด้านขวาต่อเนื่องไปยังเบ้าตาและกกหูโดยบาดแผลที่ตรวจพบมาจากการถูกของแข็งไม่มีคมกระแทกอย่างรุนแรงทำให้เกิดการยุบตัวและเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต คาดว่าผู้ตายถูกทำร้ายที่บริเวณศีรษะเพียงอย่างเดียวหลังตรวจสอบโครงกระดูกส่วนอื่นๆไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือมีบาดแผลอื่นแต่อย่างใดโดยขั้นตอนต่อไปนี้แพทย์นิติเวชได้ทำการชันสูตรแบบตรวจผลเทียบเคียงโครงสร้างพันธุกรรมเพื่อยืนยันอัตลักษณ์บุคคลเป็นที่เรียบร้อยขั้นตอนต่อจากนี้ได้มีการประสานแจ้งไปยังพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเพื่อแจ้งทางครอบครัวให้เดินทางมารับร่างงอของผู้เสียชีวิตเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนา